สวัสดีจ้า วันนี้มาอยู่กับซาโตริจังกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะอย่างที่บอกเนี่ยจะมาสอนโหลดเกม Star Girl แบบโกงกัน ก่อนอื่นเราเข้า Google ไปก่อน หรือไม่ก็เข้าตรง Play Store พิมพ์ว่า 4399 เสร็จแล้วก็ไปโหลดตัว 4399 มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูนะ เนี่ยมันจะเป็นตัวสีเนี่ย จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราพูดถึงไหนละ เสร็จแล้วมันก็จะได้ตัวนี้มานะคะ แล้วก็กดนี้เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า Star Girl มันก็มีขึ้นหลายแบบเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ รอก่อน เนี่ย มีขึ้นหลายหลายแบบเลย เราเลือกอันนี้เนาะ ความจุน้อยสุดแล้ว ถ้างั้นเราวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่นเกมนะคะ เกม Minecraft ก็มีนะคะ ถ้าใครอยากโหลดมาเล่นก็โหลดมาเลยนะคะ เรายังไม่ได้โหลดนะ ไม่ได้เล่น Minecraft ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ป.1 แล้วเนี่ย โอ้ย เราอายุ10อัพนะ ไม่ได้อายุ10แบบลดลงมานะ อัปเดตผลงานการ์ตูนตอนใหม่ล่าสุดเป็นประจำทุกวัน พบกับการ์ตูนยอดนิยมทั้งจากนักเรียนไทย นักเขียนไทย ญี่ปุ่นและเกาหลี เลือกอ่านการ์ตูนหลากแนวได้ง่ายๆ ลองเข้ามาดูกันนะ อะไรก็ว่าไปนะคะ มาเลย เราจะล็อกอิน Facebook นะคะ โอ้ย ล็อกอินเรียบร้อย โอเค close ไม่ได้โหลดมานะ สาวน้อยหัวใจแหวว เออ อันนี้แหละ อันนี้แหละ ชอบมาก เผยความในใจ ถ้าไม่ใช่คุณทาจิบานะ ก็ไม่เอาหรอกนะ ผมน่ะ จู่ๆท่าทีก็ เฮ้ย อันนี้หนุ่มมั่นหรือเปล่า งั้นด้วย นี่คือการเปลี่ยนไทป์ที่ว่าจู่ๆก็เปลี่ยนกันแบบนี้เลยเหรอ หมอนี่เจ้าคนเมื่อตอนเรียนซ่อมเสริม น่าประหลาดจริงๆ จากคำให้การของโอโตเมะ ไทป์ยันเดเระตาข้างซ้ายจะถูกผมหน้าปิดไว้ แล้วก็เรียกตัวเองว่าผม ที่น้ำเสียงฟังดูเด็ก ผมจะยุ่งหน่อยๆ นี่คือไทป์ยันเดเระงั้นเหรอ ถึงจะไม่รู้ว่าคำแทนตัวเองต่างจากปกติตรงไหนก็เถอะ อ้าว ไทป์นี่มันจะว่าไป คุณทาจิบานะน่ะ ต่อให้ผมเปลี่ยนไทป์ไหน ก็ไม่เคยรังเกียจหรือตีตัวออกห่าง และยอมรับได้ทุกครั้งครับ ตอนที่เธอยอมเชื่อเรื่องที่คนที่ไม่ได้สนิทกันอย่างผมพูด แล้วก็บอกว่าจะช่วยด้วยอีกแรง น่าแปลกที่ มันทำให้รู้สึกเหมือนพันธนาการบางอย่างที่มัดตัวผมถูกคลายออก อีกอย่างพออยู่กับเธอตัวผมก็เปลี่ยนไปครับ ทั้งทำให้ได้รู้จักความรู้สึกและไทป์ที่ไม่เคยรู้จัก การที่ไทป์เปลี่ยนไปมาทุกวันขนาดนี้นะจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยเป็นมาก่อน คนที่ทำให้ความรู้สึกผมสั่นคลอนรุนแรงถึงขั้นทำให้เปลี่ยนได้ ทุกครั้งก็คือคุณทาจิบานะนี่เธอหรือว่าจะรู้สึกกับโอโตเมะแบบผมชอบเธอครับ ไม่ให้ผู้ชายคนอื่นนอกจากผมได้เห็นมากถึงขั้นที่ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากจะจับมัดแล้วก็ขังเอาไว้ เธอนี่พอเปลี่ยนไทป์ความต้องการก็โผล่ออกมาหมดเลยนะ แต่ก็นะ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีอะแต่ก็นะ ต่อให้ทำถึงขนาดนั้น คุณทาจิบานะก็คงไม่รับรู้ถึงความรู้สึกนี้เนี่ยไม่รับรู้จริงสิ อาจารย์ก็ร่วมมือด้วยสิครับ ร่วมมือให้ผมกับคุณทาจิบานะไปกันได้สวยฮะ อย่ามาล้อเล่นทำไมฉันต้องช่วยด้วย ขอปฏิเสธ เมื่อกี้ที่บอกว่าจะร่วมมือจริงๆแล้วโกหกงั้นสินะครับ เรื่องนั้นกับเรื่องนี้มันคนละเรื่องกันเฟ้ย ว้าวซาซาเล็กพี่เซจิ อ๋อ โอตามิ นานจังเลยคะคุยกันจบแล้วเหรอ อืมช่วยล้างแก้วให้แล้วเหรอ โทษทีนะ ไม่เป็นไร แล้วโอจิคุงละเอ อ๋อโทวดะบอกว่ามีธุระด่วนน่ะ ก็เลยกลับไปแล้ว เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอคะ เห็นว่ารีบมากเลยน่ะ ของหมอนั่นเดี๋ยวฉันจะตามไปคืนทีหลังเอง งั้นเหรอ โอจิคุงเป็นอะไรหรือเปล่านะ เข้าใจแล้ว นี่ก็เย็นแล้วรีบกลับไปซะ งั้นขอเวลาคุณทาจิบานะนะ ไม่ต้องลาก็ได้ อย่าบอกนะว่าคิดจะทำอะไรตอนอยู่กับคุณทาจิบานะ2 ต่อ 2 ไม่ทำเฮ้ย นั่นมันคำพูดของฉันต่างหากนี่เธอหึงฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องลาก็ได้ จะว่าหึงก็ช่วงนี้แค่เห็นหน้าอาจารย์ก็รู้สึกหงุดหงิดงุนงานยังไงก็ไม่รู้ครับ และ โอโตเมะพบกับโทดะไทป์นั้นมันอันตรายเกินไป พูดว่าจะจับมัดอะไรด้วยนี่ หวังว่าคงไม่ถูกทำอะไรนะอะ มามะไลน์มาละบอกว่ากำลังจะกลับแล้ว พี่เซจิจะอยู่กินข้าวด้วยกันไหม ขอโทษที่กลับช้านะจ๊ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะกลับเลย ต้องเอาของไปคืนด้วย งั้นหรอ พิมพ์ตอบก่อนละกัน ผมชอบเธอครับ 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 โอโตเมะคือว่านะ ขอถามหน่อยได้ไหมอะไรหรอ โอโตเมะคิดยังไงกับโทดะ ฉันคิดเกมยอดฮิต อิเคเมนหนุ่มหล่อเกิร์ลออกแล้วค่ะ แต่พรุ่งนี้ก็คงโดนทางยินเอสตัวลบทิ้งแน่เลย ตอบเลยดิ ตอบเลยดิ จริงๆเราก็ ชอบคนคนหนึ่งแต่ว่าเราก็ตัดใจไปกับหมอนั่นได้ โหดช้าจัง ชอบเรื่องนี้ที่สุดเลย ของ ไอ้นี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บแป๊บนึง สาวน้อยหัวใจแหวว โอโตเมะคิดยังไงกับโทดะ เอ๊ะ คิดยังไงเนี่ย หมายถึงอะไรหรอ เปล่าก็โทดะน่ะ เป็นคนที่ตรงสเปคโอโตเมะเลยไม่ใช่เหรอ ถึงจะไม่อยากยอมรับก็เถอะ โตเมะรู้สึกกับหมอนั่นแบบชอบ หรือว่าอยากจะคบอะไรแบบนั้นหรือเปล่า หืม ไม่ตอบทันทีแฮะ อะแย่แล้ว ถึงจะเป็นลูกพี่ลูกน้อง แต่นี่ฉันถามเด็กผู้หญิงวัยรุ่นเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นได้ยังไง พี่เซจิไม่คือ <coughs> พี่เซจิไม่มีความละเอียดละอ่อนแย่ที่สุดเลยจินตนาการล่วงละเมิดทางเพศ อย่างนั้น เปล่านะโอโตเมะไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งอะไร เงียบไปแบบนี้ก็แปลว่าโอโตเมะก็รู้สึก กับโอจิแบบว่าเอ้ยไม่เอาไม่อยากฟัง ไม่ต้องฝืนบอกก็ได้นะ ให้ดีคืออย่าบอกอะไรเลย ไม่รู้สิ เอ๊ะ ไม่รู้เหรอ อืม จริงที่โอจิคุงคือคนในอุดมคติก็เลยตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ บอกตามตรงว่าช่วงแรก นี่แหละโอกาส ผมสัญญาไว้แล้วไงว่าจะรับผิดชอบนะ แต่งั้นก็เถอะ ฉันจะทำค่ะ นี่แหละ ไม่เชิงว่าชอบแต่รู้สึกเหมือนอยากจีบมากกว่า ติดนิสัยของเกมเมอร์จีบเหรอ เพราะฉะนั้นที่ไหนสักแห่งในสมองกูจะคิดว่าโอจิคุงคงเป็นตัวละครในเกม ดูโอจิเอาซะแล้ว ไม่ได้นะ ไม่ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฟังที่ผมพูดอยู่หรือเปล่า ขอบคุณอะไรครับ เพราะฉันรู้จักแต่ความรักแบบนั้น เลยคิดว่าการอยากจีบเท่ากับชอบมาตลอด อย่ากลัวผมเลย ขอโทษ แต่ว่าวันหนึ่งฉันรู้สึกตัวขึ้นมา โอจิคุงไม่ใช่ character แล้วก็ไม่ใช่เกม <coughs> ตอนนี้จึงไม่ได้คิดอยากจะจีบ แต่คิดว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้เขาน่ะ โอโตเมะ แล้วอีกอย่างโอจิคุงจะมาสนใจคนอย่างฉันได้ยังไงล่ะ ฮะ ก็เขาคือโอจิคุงเลยนะ เจ้าชายไง อุ๊ยเจ็บคอ แต่ตอนสองคนถ้าเป็นเกมจีบหนุ่มสุดท้ายคงหันมาชอบเราอยู่หรอก แต่นั่นเพราะนางเอกในเกมน่ารักกันทุกคนเลยนี่นา จนตอนนี้ยังไม่เคยมีผู้ชายคนไหนมองฉันแบบนั้นด้วย อีกอย่างคือเขาเป็นสามมิติอีกต่างหาก มีรูขุมขนด้วยอะไรด้วย มาตรฐานคือสองมิติเหรอ รูขุมขน แต่ว่านะโอโตเมะที่ว่าอยากจีบเนี่ย จะบอกว่าช่วงนั้นมองในฐานะ player หรือนางเอกในเกมหรือว่าไงดีล่ะ โอ้โอโตเมะ เพราะงั้นตัวฉันในโลกความจริงน่ะไม่เข้าข่ายหรอกนะ กลับมาแล้วจ้า อ่ะมาม่าล่ะยินดีต้อนรับกลับค่ะอะอะไรกันเนี่ย แต่ไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งที่จะทำให้โอโตเมะกลายเป็นแบบนี้ ถึงจะทำให้โอโตเมะติดเกมเพราะตั้งใจอยากจะปกป้องจากการมีความรักกับผู้ชายในโลกความเป็นจริงก็เถอะ รู้สึกสงสารโทวดะขึ้นมาแล้วล่ะสิ หลังจากนั้นก็ถูกพี่เซจิขอโทษซะยกใหญ่ โอโตเมะขอโทษนะ โอโตเมะเป็นคนน่ารักพูดจริงๆนะ ที่พูดแบบนั้นก็มีแต่พี่เซจินั่นแหละ ไม่ใช่นะโอโตเมะทำไมรู้สึกตัวแบบนั้นล่ะเบลอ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 คงอยากช่วยให้กำลังใจละมั้งถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะจะอะจริงสิโอโตเมะ มีสมุดโน้ตวางทิ้งอยู่ในห้องครัวนะเอ๊ะสมุดโน้ตว่าเปิดอ่านแล้วหรอ เปิดเธอหรือยังเลยเป็นบทสรุปเกมที่โอโตเมะรีบเรียงไว้ใช่ไหม ใช่ของหนูเองแค่ดูเฉยๆคงไม่รู้ว่ามันคืออะไรสินะ ลืมคืนสมุดโน้ตที่นี่ไปซะเอ้ยลืมคืนสมุดโน้ตนี่ไปซะสนิทเลย พรุ่งนี้ค่อยเอาไปคืนที่โรงเรียนก็แล้วกัน <coughs> พอได้จูบกับคุณทาจิบานะก็เลยรู้สึกดีใจ ผมน่าคิดกับคุณทาจิบานะ ไม่หรอกมั้งไม่หรอกมั้งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โกหกนะเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอกเนาะ ไม่ใช่ในเกมสักหน่อยน่ารักออกทำไมคิดว่าตัวเองไม่น่ารักอะ <sighs> ชักสงสารโอ๊ตคุงขึ้นมาแล้วดิ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์แซะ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 ทำให้คุณทาจิบานะลำบากอีกแล้วสิ ทั้งทำให้คนแปลกๆไปที่บ้าน แถมยังทำให้อาจารย์รู้เรื่องไทฟ์อีก ผมไปทำอะไรกันแน่เนี่ย แต่ว่าเอาของมาส่งคืนให้น่ะ อะไรกันเธอใส่อยู่คนเดียวเหรอ กลับมาแล้วก็หลับไปหนหนึ่งครับ ดีนะที่ยายสโตเกอร์นั้นไม่รู้อยู่ที่นี่ ก่อนอื่นคือเรื่องการรักษาการเปลี่ยนไทป์นะ ฉันจะลองหาดูว่าเคสก่อนหน้านี้ที่ใกล้เคียงมีที่ใกล้เคียงกันอยู่หรือเปล่า เธอเองถ้ารู้อะไรก็เพิ่มเติมก็บอกกันแล้วล่ะ ขอบคุณมากครับ อย่าเข้าใจผิดนะ เรื่องที่ฉันจะร่วมมือด้วยมีแค่เรื่องอาการทางร่างกายเท่านั้น จะชอบโอโตเมะก็ชอบไปเถอะ แต่เรื่องนั้นฉันจะไม่ร่วมมือด้วยหรอกนะ ไม่คิดเลยนะว่าจะได้อาจารย์มาร่วมมือด้วย เรื่องนี้ก็เป็นเพราะคุณทาจิบานะสินะ หวาสารภาพไปซะแล้วทำไงดีล่ะ แปด ถึงสุดท้ายความรู้สึกผมจะส่งไม่ถึงก็เถอะ อาจิคุงเป็นอะไรอ่ะ จะว่าไปนั่นแกล้งทำเป็นไม่รู้จริงๆหรือ คุณทาจิบานะแค่ซื่อบื้อเฉยๆ อย่างน้อยก็คิดว่าไม่น่าจะถูกเกลียด แต่แบบนี้คงต้องพูดให้ชัดเจนยิ่งกว่านั้น เพื่อนของคุณทาจิบานะอะอ๋อ ถ้าโอโตเมะล่ะก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอก เอ๊ะ เอ๊ะเปล่า แย่ละสิ เผลอพูดออกไปตามที่คิดซะแล้ว แผนสารภาพ แผนภาพความสัมพันธ์ในหัวริกะ อยากปกป้องชอบ ชอบ อยากปรึกษาโอโตเมะเรื่องอาจารย์หรือเปล่านะ โทดะหน้าแดงเลยฮะ ปุบ เธอเองก็ลำบากเหมือนกันนะ เอ๊ะ เอ๊ะลำบากเหรอ หรือจะรู้เรื่องทับแล้วเหรอ โอจิคุงอรุณสวัสดิ์ขอโทษนะว่าลืมคืนสมุดนะ ขอบคุณนะ เอ๊ะวันนี้ไม่มีใครมาห้อมล้อมเลยนะ ของพอที่เตือนไปวันก่อนนะ จริงสิจะว่าไปก็ใช่ เงียบ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะรู้สึกอึดอัดแปลกแฮะ คะ คือว่าคุณทาจิบานะเอ้ยเดี๋ยวนะ คือว่าคุณทาจิบานะคะได้บอกคุณชิโรฮาตะเรื่องสภาพร่างกายของผมหรือเปล่า เอ๊ะ ริกะจังเหรอ ไม่ได้บอกนะ นั่นสินะ แล้วเมื่อเช้านั่นมันอะไรกันเนี่ย โอโตมิ คนเยอะมากเลยล่ะ กินไปก่อนได้เลย รับทราบ เอาแล้ว เดี๋ยวจะลองหาข้อมูลดูขอเวลาหน่อยนะ โทษทีนะฝากด้วย ถ้ารู้อะไรก็ช่วยติดต่อมาหน่อยนะ ไง ชิโรฮาตะอยู่คนเดียวเหรอ โอโตเมะล่ะ กำลังไปซื้อขนมปังที่ร้านขายของนะคะ งั้นเหรอ บางครั้งคุณมิชิรุก็ไม่ทำปิ่นโตให้สินะ ชิโรฮาตะ คะ เธอน่ะ คือว่ารู้เรื่องนั้นใช่ไหม เรื่องเกี่ยวกับโทวดะนะ เอ๊ะ อาจารย์รู้แล้วเหรอคะ เจ้าตัวบอกเหรอ เออ งั้นอาจารย์จะทำยังไงเหรอคะ เอ๊ะ ทำยังไงเหรอ ก็นะคิดว่าคงจะช่วยในเรื่องที่ฉันสามารถทำได้นะ อย่างเช่นหาข้อมูล บอกตรงๆ ฉันเองก็สนใจอยู่เหมือนกันในฐานะหัวข้อวิจัย สนใจ อาจารย์เนี่ยไม่มีอคติในเรื่องแบบนั้นสินะคะ ก็นะสมัยก่อนฉันเคยทำวิจัยแนวนั้นด้วย วิจัยแนวนั้น <coughs> อ่ะ งั้นก็หมายความว่าโอโตเมะอกหักแล้วงั้นเหรอ ก็คิดอยู่หรอกว่าไม่น่าจะเป็นรักที่สมหวัง กลับมาเมื่อไหร่ก็ใจดีด้วยหน่อยก็แล้วกัน ระดับความเข้าใจผิดพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว โธ่ <laughs> ความเข้าใจผิด เดี๋ยว เดี๋ยว กดไลค์ก่อน ความเข้าใจผิดเยอะมาก อยากอ่านต่ออะ เมื่อไหร่จะลง วันนี้วันที่เท่าไหร่ ที่ 5 งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันเจ็บคอมากจริงๆ <coughs> เดี๋ยวขอดูยอดนิยมก่อนนะ อันดับที่ 1 ก็คือ Lady Project 2 ลูกผู้ชายหัวใจสีชมพู 3 แค่นี้ต้องจัดให้ 4 ดาวเรนเจอร์ 5 โอโตเมะซินโดรม หรือสาวน้อยหัวใจแบบ อ๋อ ตกลำดับมาสี่ลำดับเลย ถ้างั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ โอ้โห ลำดับถูกเลื่อนไปเลื่อนมาเลย งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อุ๊ย ขึ้นลำดับไปตั้ง 41 ลำดับนู่น ตอนนี้ลำดับที่ 13 โอเค ถ้างั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบ ไม่ใช่ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้นางด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ บาย